เอาละสวัสดีภัยสังคมทั้งหลายกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ตามที่เห็นนะครับ อีเวนต์บทบรรเลงแห่งปีใหม่ของหน่วย 69 ไม่ใช่สิ ของหน่วย 68 ก็มารีรันแล้วครับผม ซึ่งถ้าเราพูดถึงอีเวนต์นี้แล้วเราก็จะพูดถึงมุสกิปีใหม่แล้วก็อารุชุดปีใหม่ โดยที่ Blue Archive นะครับก็ไม่ได้อัปเดตแค่นั้นนะครับ ยังมีการเพิ่มชุดปีใหม่แบบครบแก๊งของหน่วย 68 มาด้วยครับ ดีใจกันดิภัยสังคมทั้งหลายรออะไรล่ะเฮ้ย แล้วก็สำหรับคนที่มีเพชรไม่พอ ผมก็มีเพชรไม่พอเหมือนกัน ถ้าที่ไหนล่ะผมมีตั๋วสุ่มยังไงล่ะเฮ้โอเคครับไม่พูดพร่ำเพรื่อเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า โอ้ย สวยม่วง มุสิกิ เราจะเขียนอะไรดีฮะ คาถาลับ โอเคครับ มันคือคาถาลับครับ
ミレニアム
มาดูกันดีกว่า
ゲヘナ学園本の中の物語
มารอบนี้
解説が必要なら
มารอบไป
ミレニアム
มุสกิ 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 เอ้ย มุสกิ ในที่สุด ในที่สุด สวย สวย โอ้ สุด
私と遊んでくれるよね。
สุดเลยสุดยอด
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然
สุด 40 โล อู้น่ะ เป็นไงฮะ
はじめまして。
กูบอกแล้ว คนมันดวงดีก็เงี้ย